สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 1 มีนาคมค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐอายุ 1-30 ปี ปรับตัวลง 11-15 basis point แต่ยิวแท้จริงร่วงหนักกว่านั้น TIPS 5-30 ปี ดิ่งลง 20-24 basis point หนุนความคาดหวังเงินเฟ้อพุ่งทะยาน 5 year break even บวก 9 basis point ปิดตลาดเมื่อวาน 3.11% สูงสุดตั้งแต่ 18 พฤศจิกายน ตัวยาว 5 year 5 year forward บวก 7 basis point ปิดเหนือ 2.1% ครั้งแรกใน 6 สัปดาห์ ตลาดบอนด์กำลังสะท้อนมุมมองของนักลงทุนซึ่งเชื่อว่าเฟดน่าจะเข้มงวดน้อยกว่าเดิมค่ะ และการปรับนโยบายเพื่อคุมเงินเฟ้อก็คงไม่รุนแรงถึงขนาดพังเศรษฐกิจ สอดคล้องกับสมมติฐานของเรา นักกลยุทธ์ KTAM เห็นควรให้ถือครองกองทุนอิงโภคภัณฑ์ในสัดส่วนสูงต่อไป ทั้ง KT Oil KT Energy KT Mining และ KT Gold มูลค่าเพิ่มขึ้นมาก็อาจทยอย Take Profits เฉพาะส่วนกำไรออกมาบ้าง หากจะเข้าซื้อเพิ่มวันนี้ยังคงเน้น KT Mining ค่ะ KT Japan และ KT Set 50 2 กองทุนหุ้นประเทศเงินเฟ้อต่ำ น่าจะได้เปรียบในภาวะเงินเฟ้อสูงลากยาว ทยอยซื้อสะสมต่อไปค่ะ สถานการณ์ยูเครนเข้าสู่โหมด War and Talk แม้การเจรจารอบแรกไร้ข้อสรุปแล้ว รัสเซียก็รุกคืบต่อไป แต่ทั้งสองฝ่ายยังตั้งใจจะเจรจารอบ2เราจึงกล้าที่จะเริ่มซื้อถัว 2 กองทุนที่เชื่อว่ามีupside สูง หากสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดี คือ KT Finance และ KT Eurotech ทิ้งท้ายด้วย IPO วันแรกกับ KT Epic ซื้อสะสมบางส่วนกันได้เลยสำหรับสายธีมค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้าง SET Index ปิดที่ 1,685.18 จุด บวก 0.31% มูลค่าการซื้อขาย 93,847 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยผันผวนจากความกังวลสถานการณ์สงครามรัสเซียและยูเครนยืดเยื้อ แต่ตลาดหุ้นเอเชียฟื้น เหตุมองผลกระทบน้อยกว่ายุโรปเพราะไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ส่งผล fund flow ไหลเข้าค่ะ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 75,970 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.38% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 32 บาท 65 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทผันผวนตลอดวัน ระหว่างวันบาทอ่อนค่าสุดในภูมิภาคไปแตะ 32 บาท 78 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยยังเป็นเรื่องของยูเครน ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก เนื่องจากนักลงทุนหวังว่าการประชุมระหว่างยูเครนกับรัสเซียจะช่วยลดความขัดแย้งลง อย่างไรก็ดีค่ะ นิกเกอิปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยจากความกังวลว่าเศรษฐกิจทั่วโลกอาจได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการที่นานาประเทศใช้มาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซีย นิกเกอิปิดไปที่ 26,526.82 จุด บวก 0.19% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้แรงหนุนจากคำสั่งซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มวัสดุ หลังจากสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนส่งผลให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้น เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 62.31 จุด บวก 0.32% ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังการเจรจาหยุดยิงระหว่างคณะผู้แทนของทั้งสองฝ่ายจบลงโดยไม่มีการทำข้อตกลงใดๆอย่างไรก็ดี NASDAQ ปิดตลาดในแดนบวกโดยรับแรงหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดาวโจนส์ปิดที่ 33,892.60 จุด ลบ 0.49% S&P 500 ปิดที่ 4,373.94 จุด ลบ 0.24% และ NASDAQ ปิดที่ 13,751.40 จุด บวก 0.41% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงเล็กน้อยในวันจันทร์ขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงติดตามสถานการณ์ในวิกฤตรัสเซียยูเครน CAC 40 ปิดที่ 6,658.83 จุด ลบ 1.39% DAX ปิดที่ 14,461.02 จุด ลบ 0.73% และ FTSE 100 ปิดที่ 7,458.25 จุด ลบ 0.42% ค่ะ ส่วนสกุลเงินยูโรร่วงลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการที่ชาติตะวันตกประกาศคว่ำบาตรรัสเซียส่วนเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเงินบางสกุลค่ะ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นทะลุระดับ 95 ดอลลาร์ในวันจันทร์บวกขึ้นมา 4.5% ปิดที่ 95 ดอลลาร์ 72 เซนต์ต่อบาร์เรลท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังไม่มีแนวโน้มบรรเทาลงขณะที่นักลงทุนกังวลว่าการที่สหรัฐและชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซียจะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อการส่งออกพลังงานไปสู่ตลาดส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวกขึ้นมา 3.1% ปิดที่ 100 ดอลลาร์ 99 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ยูเครนนอกจากนี้ค่ะสัญญาณทองคำได้ปัจจัยบวกจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งเดือนเมษายนบวกขึ้นมา 0.69% ปิดที่ 1,900 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะและในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้ว